ใครอยากลดน้ำหนักได้ผลต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แพรจากเพจ Bluzone ค่ะ เพจที่จะนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกคนในทุกวัน เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ ใครอยากลดน้ำหนักได้ผลต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะคลิปนี้แพรได้รวม 7 ความเข้าใจผิดที่อาจทำให้หลายคนลดน้ำหนักไม่ได้ผลสักที 7 ความเข้าใจผิดเหล่านี้จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลย 1. อยากลดน้ำหนักต้องอดอาหาร เรื่องนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดเลยนะคะ เพราะเมื่อเราอดอาหารในมื้อใดมื้อหนึ่ง จะทำให้มื้อต่อไปของเราอยากกินอาหารเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ และร่างกายจะเกิดการปรับตัวด้วย โดยในมื้อที่เราอดอาหาร ร่างกายจะปรับใช้พลังงานที่น้อยลง เท่ากับจำนวนอาหารที่เราได้กินเข้าไปค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือระบบเผาผลาญในร่างกายทำงานได้น้อยลงนั่นเอง และปัญหาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อเรากลับมากินเหมือนเดิม แต่ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้น้อยลง ไม่สมดุลกันแล้ว ทีนี้ล่ะค่ะ น้ำหนักของเราจึงพุ่งพรวดขึ้นมา หรือเกิด yoyo effect ได้ อีกหนึ่งหัวใจของการลดน้ำหนักเลยนะคะ ก็คือการกินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ เพื่อให้เรามีสารอาหารที่เพียงพอ และเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่เสมอค่ะ โดยให้เน้นกินที่โปรตีนนะคะ และลดสัดส่วนของการกินแป้งแล้วก็ไขมันลง หลีกเลี่ยงแป้งที่ขัดสีค่ะ แต่ให้เปลี่ยนมากินแป้งที่ไม่ขัดสี อย่างเช่น พวกขนมปังโฮลวีตหรือข้าวกล้องแทนนะคะและก็ควรกินผักผลไม้เยอะๆด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้รับกากใยอาหารที่เพียงพอค่ะ โดยสรุปแล้วการลดน้ำหนักไม่จำเป็นต้องอดอาหารนะคะ เพียงแค่เราเน้นกินโปรตีนจำกัดปริมาณการกินในพวกคาร์บหรือว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมันค่ะ แล้วก็กินผักใบเขียวเยอะๆ กินผลไม้เยอะๆ แต่ผลไม้นี้ก็อย่าน้ำตาลเยอะเกินไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งพยายามลดกินของหวานให้น้อยลง เท่านี้เราก็ลดน้ำหนักได้สำเร็จแน่นอนค่ะ 2. ช่วงลดน้ำหนักให้กินได้เฉพาะตอนที่เรารู้สึกหิวเท่านั้น ข้อนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดคล้ายๆกับข้อแรกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าถ้าเราปล่อยให้ร่างกายอดอาหาร หรือรู้สึกหิวไปนานๆ ร่างกายจะไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลค่ะ ซึ่งเจ้าคอร์ติซอลนี้จะไปกระตุ้นให้ระบบร่างกายมีความอยากอาหารมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอาหารในกลุ่มที่มีไขมันและน้ำตาลสูงค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อเราทานอาหารกลุ่มนี้เข้าไปมากๆ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เราลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นการลดน้ำหนักที่ดีควรกินอาหารให้เป็นเวลาด้วยนะคะ 3. กินเนื้อสัตว์ไม่ทำให้อ้วน ข้อนี้ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าการกินเนื้อสัตว์ไม่ทำให้อ้วนจริงๆค่ะ แต่ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือมีไขมันแทรกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะกินปิ้งย่างชาบูหมูกระทะล้วนเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันแทรกทั้งนั้นเลยล่ะค่ะซึ่งการกินเนื้อสัตว์ที่ติดมันหรือมีไขมันแทรกจำนวนมากๆก็จะทำให้เราเกิดแคลอรี่ที่เกินและทำให้เราอ้วนตามมาได้ค่ะดังนั้นหากเราต้องการควบคุมน้ำหนักเราก็ต้องเลือกส่วนของเนื้อสัตว์ที่ไขมันต่ำด้วยนะคะอย่างเช่นเนื้ออกไก่เนื้อสันในหมูหรือไข่ขาวต้มเป็นต้นค่ะ 4. กินช้าหรือเร็วไม่ได้ส่งผลต่อการลดน้ำหนักจริงๆแล้วการกินช้าหรือเคี้ยวให้ละเอียดขึ้นจะช่วยส่งผลให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยเพราะการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดและการกินเข้าไปช้าๆจะช่วยกระตุ้นและส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนกลางที่ทำหน้าที่ควบคุมความหิวและความอิ่มทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนอกจากนี้นะคะการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีขึ้นอีกด้วยละค่ะ 5. การออกกำลังกายแบบยกเวทไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักแถมทำให้ร่างกายล่ำขึ้นด้วยจริงๆแล้วการออกกำลังกายแบบยกเวทนี้เป็นการช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในร่างกายให้มากขึ้นและช่วยลดเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะซึ่งกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนี่เองจะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายให้มากขึ้นด้วยโดยเจ้ากล้ามเนื้อนี้จะไปเพิ่ม BMR หรือช่วยเพิ่มจำนวนแคลอรี่ขั้นต่ำที่ร่างกายต้องการใช้ในชีวิตแต่ละวันและนอกจากการยกเวทจะช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายเราแล้วการยกเวทนี้เองยังช่วยให้เรามีหุ่นที่สวย firm กระชับอีกด้วยนะคะ 6. กินเยอะแต่ออกกำลังกายให้หนักตามไม่ได้ทำให้อ้วนวิธีนี้เป็นวิธีที่หลายคนทำนะคะนั่นก็คือออกกำลังกายให้หนักแล้วก็กินอาหารหนักเข้าไปตามเหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลนะคะเพราะโดยปกติแล้วร่างกายของเรามักจะขจัดพลังงานส่วนเกินได้ไม่หมดค่ะดังนั้นวิธีนี้จึงทำให้หลายคนลดน้ำหนักไม่ได้ผลนั่นเองอย่าลืมว่าหัวใจสำคัญของการลดน้ำหนักคือการกิน 80% และที่เหลืออีก 20% คือการออกกำลังกายนะคะ 7. เหงื่อออกเยอะคือลดน้ำหนักได้เยอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อผิดๆนะคะเพราะว่าการลดน้ำหนักที่ได้ผลคือการลดปริมาณไขมันส่วนเกินในร่างกายแต่เหงื่อคือน้ำที่ร่างกายขับออกมาเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายที่กำลังสูงขึ้นในตอนที่เราออกกำลังกายค่ะดังนั้นถ้าเกิดใครพบว่าน้ำหนักตัวเองลดลงหลังจากที่ออกกำลังกายเสียเหงื่อเยอะๆนั่นคือเพราะว่าเราเสียน้ำนะคะไม่ใช่ไขมันน้ำหนักตัวที่ลดลงนี้จึงไม่ใช่น้ำหนักตัวที่ลดลงอย่างถาวรค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ 7 ความเข้าใจผิดที่อาจทำให้หลายคนลดน้ำหนักไม่ได้ผลซึ่งก็ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าการลดน้ำหนักที่จะได้ผลมาจากการกิน 80% และอีก 20% ที่เหลือมาจากการออกกำลังกายนะคะและทุกคนรู้ใช่ไหมว่าการลดน้ำหนักโดยการคุมอาหารอย่างเดียวและไม่ออกกำลังกายเลยอาจทำให้เราดูโทรมดูเหี่ยวได้ ดังนั้นควบคุมอาหารแล้วอย่าลืมออกกำลังกายควบคู่กันไป เพื่อให้เรามีหุ่นที่สวย firm กระชับ มีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการมีวินัยค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะยังไงก็แล้วแต่แพรขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังลดน้ำหนักในที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในเป้าหมายของตัวเองค่ะสำหรับคลิปนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมาฝากทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Bluzone ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ